นี่เลยสองตัว วันนี้มีอะไรกินบ้าง
นี่เขาเพื่อนเล่นกันเพื่อนเล่นกัน
เล่นกันด้วย ไม่มีอันนี้สแกนนะพอได้นะหลวงพ่อมีบาร์โค้ดไหมครับ
มาหาแล้วนะขอตังค่ารถกลับขอนแก่นหน่อย รถอยากทำเลย
เดี๋ยว
ลืมถ่าย
เออ เปิดนั่นแหละให้วางไว้ข้างบนน่ะเออ นั่นแหละโอเค
ไม่รู้หรอกก็อยู่ในนั้นแหละ ลมไม่ปลิวเข้าไปข้างใน เปิดออกมา
ปัทวิงอธิเสสติ เกิดเธออเปตวิญญาโนนิรัตังวะกะลิงคารัง
มีน้ำแห้งเลย
ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต
พร้อมกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ผู้ลูกหลาน
ที่ลูกหลาน
ได้สบประมาทพลาดพลั้ง
ได้สบประมาทพลาดพลั้ง
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ทั้งต่อหน้าก็ดี
รับหลังก็ดี
รับหลังก็ดี
ทั้งที่รู้ก็ดี
ทั้งที่รู้ก็ดี
ไม่ได้รู้ก็ดี
ไม่ได้รู้ก็ดี
ขอให้
ขอให้ พ่อแม่
ป้า
โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ลูกหลานลูกหลานเหลน สาธุ
อโหสิ
อ้าวแค่นั้นแหละได้แล้ว
ก็ไม่ได้
เฮ้ยเบาเว้ยลงต่ำหน่อยเอามือออก
เขาอ่านจริงนะ วางเต็ม
แม่ไปนานๆนะ นั่งอยู่กับแม่นานๆ
เย็นเย็นเป็นสุขไว้อยู่นานๆนะอย่าดื้อ
ใครอยู่ยังใครอยู่
นะ
ไปอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขปรารถนาสิ่งใดขอให้มีความมุ่งมั่นปรารถนา
เขาไม่ให้หวยเราบ้างเลย
ขอให้สามี
ใช้งานหนูน้อย
ขอให้สามี
ใช้งานหนูน้อยๆลงหน่อยนะ
อากาศไม่ดี
เนี่ยรวยเนี่ยเราชอบ
น้ำมองก็ไปมีเก้าอี้ป่ะ ไม่มีแล้ว ก็ไม่นี่นะนี่แหละ
อ๋อมันไม่มีมันมีการสองอันแล้วได้ต่อแล้วเนี่ย ไว การสองอันมันก็ได้แล้วไวหน่อย
แหมไม่รู้จะได้ทำไอ้นี่ขนมจีนแกงเขียวหวานหม้อ เอาใหม่
เอามา
เอาใหม่
ด้วย
รวยรวยรวย
อย่าจนนะ พ่อกับแม่ครับป้า
เออรวยไว้ลูกเอ้ยรวยไว้น้องเอ้ยพี่จะได้ยืม
พอมารอแล้ว
ต่อแถวนานแล้ว
พอรอแล้ว
นานเขา
แบงค์เลยอ่ะ
เออ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อืม
จ้าจ้า นะคะ พี่ก็บอกว่าขอปลูกไม่ได้ขอค่าน้ำมันรถคุณพ่อแล้ว
ใช่ได้เลยดีเยี่ยมเยี่ยมเลย
น้ำหมดแล้ว
น้ำไม่ได้น้ำใส่เปล่า
ก้าวหน้านะจะเจ็บจะจนพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครอง
อืม
ด้วยนะไม่ใช่น้ำร้อนมาร้อน
อย่าดื้อมากอย่าดื้อมาก เออ อย่าดื้อ เออเลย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  อาจารย์ อืม อ่า
ใส่ได้ใส่ไปด้วยใส่ไปแน่
เจ้าคุ้มครองนะลูกนะ เจ็บจะจน
ตามลูก
มาน่ะ
ยังเดี๋ยวตอนหลัง
เงินเดือนขึ้นเยอะๆนะลูกนะ
เออ
โอ้ยมีการเหน็บโอ้ย
เฮ้ยวันเหน็บแนมนี่วันเหน็บแนม ก็เจ็บเจ็บเหน็บแนม นิดหน่อยนะ
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดให้สมความปรารถนา
เออ
สอบเข้ามหาลัยได้ตามคณะที่ต้องการ
อืมโอเคโอเค
โอเคอันนี้ก็จะนั่นมากลูก
เออ
สาทำงานกันแรงนะลูก
เออ
ขอให้เจริญมีความสุข
เออ
คณะอะไรดีนะ อยากได้
ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาลูก เจริญเจริญ
ให้รวยเหมือนกัน
มีครอบครัวขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ
ยืนเท้าเอวนานแล้ว
คนสุดท้ายแล้วเอวนานแล้ว
คนสุดท้ายนี่รอนาน
คนสุดท้ายรอนานแล้ว
จะยืนเท้าเอวแล้วนะลุงอ่ะ ลุงกับพ่อ
คนสุดท้ายนี่รอจะยืนเท้าเอวแล้ว
เจริญรุ่งเรืองมีความสุข
อืม
เรียนเก่ง
ฮะโอ้โหว่าลูกรักลูกแพงโอ้ยรวยๆ
แข็งแรงครับ
เฮงๆรวยๆ
เอา
หมดแล้ว
นี่คนเล็กสุดของบ้านแล้วนะเอา
น้องเล็กสุดท้องน้องเล็กสุดท้อง เด็กปั้นเด็กปั้น
นั่งนั่งดีๆลูก
ไร้ลุงเลย
เบาๆลูกเบาๆลูก
เจริญเจริญลูก เรียนเก่งๆทำงานดี
แหม ขยันเรียนนะลูก รักมาก
โอ้สุดหล่อของพ่อเฮงรวยๆเฮง
แม่แม่
แล้วไอ้นี่ย่างยาหมองย่างแม่ เอาน้ำมาอีกเอาน้ำมาอีก
มันจะใส่สีนี้ไม่ได้ มันจะได้แค่คุมโทน
น่ะเดือนนู่นน่ะ ลุงด้วยลุงด้วยมีเกรดดีๆ ไปลุงด้วย
รับพรรับพร ทุกคนรับพรครับ
พี่ใหญ่แล้ว
ขอมีความสุขความเจริญจะเจ็บจะจนกันนะลูกนะลูกหลานทุกคนทุกคนขอให้มีความสุข ความไข้จะเจ็บจะได้นะลูกนะ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกๆคนเลยนะลูกนะ
สา
เงินทองไหลมาเทมาดุจสายน้ำ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ
ไอออนมันคอยอยู่